เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ หลังจากที่ เข้าร่วมอบรมการเขียนหลักสูตร ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ทั้งวัน พอมีเวลา ในช่วงเย็นๆก็เลยเดินทางมาเพื่อ ให้กำลังใจช่าง ให้กำลังใจคณะกรรมการ ดูความคืบหน้าของการก่อสร้าง พระเจดีย์ ที่วัดดอยกู่ใต้อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์เก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่แจ่มมายาวนาน เมื่อการเวลาผ่านไปก็ได้ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา กับผมอาตมาภาพร่วมกับคณะสงฆ์ และญาติโยมจึงปรารภที่จะ บูรณะโดยการรักษาเจดีย์องค์เดิมไว้ ให้เหมือนเดิมทุกประการ ได้มีฐานะบดีเจ้าภาพ คือโยมพ่อนฤทธนาอภิวงศ์โยมพี่ตุ่มสุภานันทนาอภิวงศ์ และบริษัท โฟซัน อิเทนสตีนจำกัด จากชลบุรี รับเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้าง เจดีย์องค์นี้ งบประมาณประมาณ8 ถึง 9 ล้านบาท เริ่มก่อสร้าง เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 จะต้องแล้วเสร็จภายใน 365 วัน ก็คือ 20 กรกฎาคม 2568 โดยสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ ครอบเจดีย์องค์เดิมไว้รักษาของเก่าไว้ทุกประการ ในขณะเดียวกัน ก็มีการก่อสร้างวิหาร ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านใน ก่อสร้างไปพร้อมกัน คาดว่าจะให้แล้วเสร็จในเวลาไล่เลี่ยกันปี 2568 และอนุโมทนากับองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยการประสานงานของ ท่านสจ.บุญนงสุริยะชัยพันธ์ และเทศบาล ตำบลท่าผา นายกอุทัยบุญเทียมพร้อมผู้บริหาร ได้ประสานงานของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้อนุมัติงบประมาณ ในการสร้างถนนเดิมทีเป็นถนน เลนเดียว รถเดินทางไปมาก็ลำบาก ตอนนี้ ได้งบประมาณมาสร้างถนน2เลน การเดินทางคมนาคมไปมาก็สะดวกสบาย แก่ผู้แสวงบุญและชาวบ้านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ที่วัดยิ่งขึ้นก็ขออนุโมทนา สาธุชนทั้งหลาย พระธาตุ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา อย่างหนึ่ง ตอนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์ทูลทัดทานไม่ให้ไปนิพพานที่เมืองกุสินารานคร ด้วยเหตุผลว่าเป็น ชนบทห่างไกลเป็นบ้านเล็ก เมืองดอนไม่ใช่นครเมืองใหญ่ แต่พระพุทธองค์ก็เสด็จไปดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเขียนเหตุผลว่าที่พระองค์เสด็จไปนิพพานที่กุสินารานครนั้นด้วยเหตุผล3ประการ 1. จะไปโปรดสาวกคนสุดท้ายคือสุภัททปริพาชก ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน สุภัททปริพาชกก็ได้บวชเป็นสาวกคนสุดท้าย ก่อนที่พระองค์จะได้ปรินิพพาน 2. เพื่อไปแสดงมหาสุทัศนสูตร แสดงความยิ่งใหญ่ของเมืองกุสินารา ซึ่งพระองค์เคยเสด็จ ไป ประสูติ ที่เมืองกุสินาราเป็นพระมหาจักรพรรดิชื่อว่าสุทัศนะ และประการที่3เหตุผลที่ไปนิพพานที่กุสินาราก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดสงคราม อันจะเกิดจากการแย่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์เล็งเห็นด้วยญาณทัศนะว่าเมื่อพระองค์นิพพานไปแล้ว พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ จะมีคนมาขอแบ่งเพื่อนำไปบูชาสักการะไปสร้างเจดีย์ แต่หากพระองค์ไปนิพพานที่เมือง ใหญ่ๆที่มีกำลังทหารเข้มแข็ง ก็จะทำให้เจ้าเมืองเหล่านั้นไม่ยอมแบ่งให้กับผู้ใด อาจจะเกิดสงครามจากการแย่งพระบรมสารีริกธาตุ แต่ถ้ามานิพพานที่กุสินารา จะมี พราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าโทนพราหมณ์ซึ่งเป็น อาจารย์สอนเจ้าชายในเมืองต่างๆในยุคนั้น จะเป็นผู้แก้ไขสถานการณ์ ด้วยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้ไปอยู่ในเมืองต่างๆ เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย และก็เป็นเช่นนั้นหลังจากที่พระองค์นิพพานแล้ว ถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว เมืองใหญ่ๆราชคฤห์จำปา เมือง สากยวงศ์โกริยวงศ์ ก็ยกทหารมาเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ร่ำว่าจะเกิดสงคราม สุดท้ายโทณพราหมณ์ก็แก้ไขปัญหาดังที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ไว้ ทรงมุ่งหวังตั้งพระทัยไว้ทุกประการ นั่นแสดงให้เห็นว่า พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุต่างๆจึงมีความสำคัญ มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ญาติโยมที่ได้ร่วมกันบูรณะโดยเฉพาะ ท่านฐานบดีเจ้าภาพ ครอบครัวธนาอภิวงศ์และสาธุชนอำเภอแม่แจ่มสาธุชนญาติโยมที่ร่วมกัน ในการทำบุญทุก ประการ ย่อมมีผลมีอานิสงส์ ตามเจตจำนงที่ปรารถนาทุกประการก็ขอความสุขความสำเร็จจงเกิดขึ้นกับสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ทุกคนเทอญ